สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ซิลินยังทำงานอยู่นะคะยังยังไม่พักยังมีลูกค้านวดอยู่ช่วงบ่ายจริงๆต้องมีลูกค้า2คนนะคะตอนบ่ายสองโมงนวดไปแล้วเนาะแล้วตอนเนี้มัน3ามโมงครึง่งต้องมีลูกค้าอีกหนึ่งคนนะคะคนสุดท้ายของวันนี้3ามโมงบ่ายสามโมงครึง่งลูกค้าเพิ่งโทรมาว่ามาไม่ได้แล้วนะเพราะว่า เขาไปอยู่ใกล้กับคนที่ติดโควิดเขาเลยขอยกเลิกนะัดตอนนี้บ่ายนี้เราก็เลยว่างซิลินจะพาลูกๆไปปล่อยพลังกันเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเ,เขาไปเล่นกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนกัน เราจะพาเด็กๆไปปล่อยพลังกันไม่ไหวแล้วเออเดี๋ยวจะเป็นที่ไหนกันเนาะจะสนุกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันจ้าอามียนอเมียนอามียนอเมียนเราจะมาที่นี่กันแต่ดูรถอะไรมาแสดงว่ามี เ Ver ด็กๆได้รับบาดเจ็บสลอดเป็นลูกชั้น you want to know? Well, i think been thinking about you, and I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me

ไปให้เขา <c oughs> ช้าๆลูก <Okay. S 1> หมาน้อย <c oughs> นั่งก่อนลูกนั่งก่อน่ะช้าๆค่ะ ก็าเขาทำน่ากินเนาะจับของเล่นก่อนเลยโอ้ว้าว kina d'accord c'est comme ça oh c'est maman vous c'est pas mal.

สชาติเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างมีรสอะไรข้างในบ้างมีข้าวเหนียวกับหมูแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์จะกินอะไร<ม>เอ็มมากินอันนี้<อ>โนเอกินอะไรข้าวเหนียวหมูทอดกับแฮมเบอร์เกอร์กินอะไรข้าวเหนียวกับหมู กินข uh, ้าวเหนียวกับหมูเออดีมากลูกตั๋วเก้าเลย เรามาดูค่าเสียหายกันนะคะที่ร้านนี้นะคะเมนูของเด็กก็จะมีเบอร์เกอร์เฟนฟายแล้วก็น้ำน้ำอันนี้แล้วก็มีของเล่น5ยูโรคนละ5ยูโรนะคะของซิลินก็ปลาฟิชเลือกเป็นปัดตัวนี้นะคะกับซอสเคอรี่ ly, ราคา เอ็ดจุยูโรฟิตแอนด์ชิพแต่ไม่เอาชิพเอาเป็นมักกะโรนีแทนเอาเป็นเส้นปาปต์อันนี้แทนมีเครื่องดื่มหนึ่งกระป๋องของอ้าวหายวับของพ่อเลี้ยงนะคะก็จะมีน้ำโซดาเมนูชิคเคน เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไก่นะคะ1 1 9 0ยูโรรวมกันแล้วมือหนึ่งแค่33.70นะคะกินกัน4คนจุกๆ เอไม่อิ่มเหรอลูกไม่อิ่มเหรอเมื่อกี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรมิวเชคมิวเชคอย่ามิวเชคทามิวเชคใช่ มิวเช็คเท่าไหร่คะ4.90จ้า 在哪里？ Pour une cuillère C'est que quand on voit Après qu'on a mangé quelque chose Et qu'on l'a pas tout. Oui ça veut dire qu'on en veut plus <rire> <rire> ตอนนี้หนาวค่ะพูดใหม่ตอนนี้หนาวค่ะหนาวเยอะค่ะหนาวเยอะค่ะปะปะรีบไปขึ้น,น,นรถใช่ลมแรง